กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง ได้รับแจ้งจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติว่าได้ประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำจากแผนที่ฝนคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำได้ตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากของกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรธรณีพบว่าช่วงวันที่ สิบถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังอุทกภัย น้ำหลาก ดินถล่ม น้ำล้นอ่าง และน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ จึงแจ้งให้ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทราบล่วงหน้า จัดเตรียมเครื่องมือเครื่องจักรกล สาธารณภัยและทีมปฏิบัติการเข้าประจำพื้นที่เสี่ยง ให้พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันที หากมีแนวโน้มเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ ให้จังหวัดดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศ สถานการณ์ภัยและข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุข รายงาน